ครุฑนาค ตำนานแค้นสองเผ่าพันธุ์ ตามตำนานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เล่ากันว่า ในครั้งบรรพกาล ยังมีมหาเทพฤาษีองค์หนึ่ง นามว่า พระกัสยปะมุนี ซึ่งเป็นฤาษีที่มีฤทธิเดชมาก และเป็นผู้ให้กำเนิดเทพอีกหลายองค์ จนถูกขนานนามว่าพระกัสยเทพบิดร พระองค์มีชายาหลายองค์ โดยในบรรดาชายาทั้งหลายนั้น ยังมีชายาสององค์ ซึ่งเป็นพี่น้องกัน มีนามว่า วินตาและกัดรุ นางทั้งสองได้ขอพรให้กำเนิดบุตรจากพระกัสยปะมุนี โดยนางกัดรุได้ขอพรว่าขอให้มีบุตรจำนวนมาก ต่อมาได้ให้กำเนิดนาค 1,000 ตัว อาศัยอยู่ในแดนบาดาล ส่วนนางวินตา ขอบุตรเพียงสององค์ และขอให้ลูกมีอำนาจวาสนา ซึ่งเมื่อนางคลอดบุตรก็ปรากฏว่าออกมาเป็นไข่สองฟอง ด้วยความที่ทนรอดูหน้าบุตรไม่ไหว นางจึงได้ทุบไข่ใบหนึ่งออก และปรากฏเป็นเทพบุตรมีกายเพียงครึ่งท่อนบน ชื่ออรุณ อรุณเทพบุตรโกรธมารดามาก ที่ทำให้ตนออกจากไข่ก่อนกำหนดจนให้มีร่างกายไม่ครบ จึงสาปให้มารดาของตนต้องเป็นทาสของนางกัดรุ โดยกำหนดให้บุตรคนที่สองของนางเป็นผู้ช่วยให้พ้นจากความเป็นทาส จากนั้นจึงขึ้นไปเป็นสารถีให้กับพระอาทิตย์หรือสุริยเทพ นางวินตาไม่กล้าทุบไข่ฟองที่สองออกมาดู และรอจนถึงกำหนดจนเมื่อไข่ฟักออกมา ปรากฏเป็นพระยาครุฑซึ่งเมื่อแรกเกิดนั้น มีร่างกายขยายใหญ่โตจรดฟ้า ดวงตายามกระพริบเหมือนฟ้าแลบ และเวลาขยับปีกคราใด ขุนเขาจะต้องตกใจหนีหาย พร้อมพระพายรัศมีที่พวยพุ่งออกจากร่างกาย มีลักษณะดั่งไฟไหม้ทั่วสี่ทิศ ในการต่อมา นางกัดรุและนางวินตาได้ท้าพนันกันถึงสีของม้า ในบางตำราม้าทรงรถของพระอาทิตย์โดยพนันกันว่าใครแพ้จะต้องเป็นทาสของอีกฝ่ายถึง500 ปีนางวินตาถ่ายว่าเป็นม้าสีขาวส่วนนางกัดรุ ถ่ายว่าเป็นม้าสีดำซึ่งความจริงนั้นเป็นม้าสีขาวดังที่นางวินตาถ่ายแต่นางกัดรุใช้อุบายให้ลูกนาคของตนแปลงเป็นขนสีดำไปแซมอยู่ตัวของม้าในบางตำนานก็ว่าเป็นการพ่นพิษใส่ตัวม้าจนเป็นสีดำนางวินตาไม่ทราบในอุบายนี้เลยยอมแพ้จนต้องเป็นทาสของนางกัดรุถึง500 ปีภายหลังเมื่อครุฑได้ทราบถึงสาเหตุมารดาที่ตกเป็นทาสจึงไปเจรจาขอให้พวกนาคยอมปล่อยมารดาของตนพวกนาคจึงสั่งให้พระยาครุฑเอาน้ำอมฤตมาให้เพื่อแลกอิสรภาพของนางวินตาพระยาครุฑจึงบินไปสวรรค์เพื่อไปเอาน้ำอมฤตซึ่งอยู่กับพระจันทร์และคว้าพระจันทร์ซ่อนมาไว้ใต้ปีกแต่พระอินทร์และทวยเทพติดตามมาและเกิดการต่อสู้กันขึ้นฝ่ายเทวดานั้นไม่อาจเอาชนะได้จึงร้อนถึงพระวิษณุหรือพระนารายณ์ต้องมาช่วยขวางครุฑไว้และต่อสู้กันทว่าต่างฝ่ายไม่อาจเอาชนะกันได้ทั้งสองจึงทำความตกลงยุติศึกโดยพระวิษณุส่งให้พรแก่ครุฑว่าให้ครุฑเป็นอมตะและอยู่ในตำแหน่งสูงกว่าพระอินทร์ส่วนครุฑก็ได้ถวายสัญญาว่าจะเป็นพาหนะของพระวิษณุ และเป็นธงครุฑฟ้าสำหรับปักรถศึกของพระวิษณุอันเป็นที่สูงกว่าจากนั้นพระยาครุฑก็ได้เอาหม้อน้ำอมฤตลงมาทว่าพระอินทร์ได้ติดตามมาขอคืนพระยาครุฑก็บอกว่าตนจำเป็นต้องรักษาสัตว์ที่จะนำเอาน้ำอมฤตไปให้เหล่านาคเพื่อไถ่มารดาให้พ้นจากการเป็นทาสและพระอินทร์ก็ได้ตามมาเอาคืนจากนั้นครุฑได้เอาน้ำอมฤตไปให้นาคโดยวางอยู่บนหญ้าคาและได้ทำน้ำอมฤตหยดบนหญ้าคา 2-3 หยดด้วยเหตุนี้หญ้าคาจึงถือเป็นสิ่งมงคลในศาสนาพราหมณ์ส่วนนาคเมื่อเห็นน้ำอมฤตก็ยินดีจึงปล่อยให้นางวินตาได้เป็นอิสระขณะที่เหล่านาคพากันส่งน้ำชำระกายเพื่อเตรียมมาดื่มน้ำอมฤตนั่นเองพระอินทร์ก็รีบเอาหม้อน้ำอมฤตกลับไป ทำให้พวกนาคไม่ได้ดื่มกิน พวกนาคจึงไปเลียหญ้าคาด้วยความเชื่อว่าอาจจะมีน้ำอมฤตหลงเหลืออยู่ทำให้ใบหญ้าคาบาดกลางลิ้นเป็นทางยาว เรื่องนี้กลายเป็นที่มาของงู ว่าทำไมลิ้นถึงมีสองแฉกมาจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ว่าจะไถ่ตัวมารดากลับมาได้แล้ว พระยาครุฑยังคงแค้นใจกับพวกนาค จนมารดาของตนต้องตกเป็นทาสทำให้พระยาครุฑและเหล่าลูกหลานรุ่นต่อมาตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกนาค โดยเหล่าครุฑจะโฉบลงมาอย่างมหาสมุทรและโฉบนาคไปฉีกท้องจิกกิน และทิ้งร่างไร้ชีวิตของนาคลงมาทันที ฝ่ายพวกนาคนั้นแม้จะพยายามต่อสู้ แต่ก็ไม่อาจสู้ไหว จึงพากันเลื้อยหนีหลบอย่างใต้สะดือทะเล แต่พวกครุฑก็ใช้ปีกโบกสะบัดจนน้ำหลดแห้งและจับนาคไปฉีกท้องกิน เหล่านาคพยายามกลืนหินใหญ่ลงท้องเพื่อถ่วงตัวให้หนัก ครุฑตนใดไม่รู้อุบาย เวลาโฉบลงจับนาคก็ถูกหินที่พญานาคกลืนลงท้องถ่วงน้ำจนบินขึ้นไม่ไหว และจมน้ำตาย ส่วนครุฑที่รู้อุบาย ก็จับส่วนหางและเขย่านาคจนต้องคายหินออกมา และนี่เองคือเรื่องราวและความพยาบาทของพระยานาคกับครุฑสองเผ่าพันธุ์สัตว์เทพเจ้าในตำนาน ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ